ท้ายแล้วค่ะ เย้ ข้อที่หนึ่งร้อยค่ะน้องคะ เขาบอกว่า many city residents brought their families to blank and bought the revered พระพุทธสิหิงค์ image for an auspicious start to the new year before visiting other attractions. โอเคค่ะ เรามาดูข้อ A กัน ไล่ไปทีละข้อเลยเนาะ เรามาดูช้อยกันก่อนค่ะ เดี๋ยวนะ พี่รู้สึกว่าคำมันผิดอะน้องตัด ไม่ใช่ traction อะ traction มันแปลว่าการลาก น้องดูโจทย์ตรงเนี้ยคำว่า traction มันแปลว่าการลากอะค่ะ ซึ่งในที่นี้ไม่น่าจะเป็นคำนี้อะเดี๋ยวนะ น้องแก้นิดนึง ตัด attractions ออก before visiting others เรา others เติม s เห็นปะ แก้ตอนแรกมันเป็น visiting other attractions ถูกปะคะ น้องตัดคำว่า attractions ออก แล้วน้องเติม other อะเติม s ไปด้านหลัง เออ เห็นปะ มันจะเหลือแค่ before visiting others แล้วจบ อือฮึข้อ A ค่ะ defeat ข้อ B impact ข้อ C nourish และข้อ D เป็น worship คำว่า defeat แปลว่าอะไร คำนี้เป็นคำที่แปลกมากค่ะน้องคะ verb กับนามความหมายไปตรงข้ามกันมากๆ คำว่า defeat เป็น verb แปลว่าอะไรคะ คำว่า defeat เป็น verb แปลว่า beat ค่ะ conquer แปลว่าเอาชนะ คำว่า defeat นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่า beat conquer vanquish overcome แปลว่าเอาชนะค่ะ แต่พอ defeat กลายเป็นคำนาม แปลว่าความพ่ายแพ้ เท่ากับคำว่า failure conquest ตรงนี้จะตรงข้ามกับคำว่าชัยชนะคือ victory triumph อันนี้แปลว่าชัยชนะ ทันปะ defeat เป็น verb เท่ากับคำว่า beat conquer vanquish overcome ค่ะ คือเอาชนะ ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะที่แปลว่ายอมแพ้ surrender yield สองตัวนี้ก็คือยอมแพ้ ทันปะคะคำว่า defeat นะคะมันเป็นคำที่แปลกมาก verb กับนามความหมายไปคนละเรื่องค่ะคำว่า defeat เป็น verb เท่ากับคำว่า beat conquer vanquish overcome ค่ะ แปลว่าเอาชนะ แต่ถ้า defeat กลายเป็นคำนามค่ะ มันจะแปลว่าความล้มเหลวเท่ากับคำว่า failure เท่ากับเอ่อ conquest ทันปะคะ defeat เป็น verb นะคะ เท่ากับ beat คือเอาชนะ ถูกปะตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะที่แปลว่ายอมแพ้ surrender กับ yield ค่ะ defeat กลายเป็นคำนามแปลว่าความพ่ายแพ้คือ failure กับ conquest ตรงข้ามกับชัยชนะคือ victory กับ triumph ทันปะคะ ให้เวลาลอกแป๊บหนึ่งศัพท์เยอะที่สุดในข้อนี้แล้วคือคำนี้เนี่ยแหละค่ะ เสร็จปะ defeat นะคะ เป็น verb เท่ากับคำว่า beat conquer vanquish overcome ค่ะ คือเอาชนะ ตรงข้ามกับ surrender และ yield ค่ะ ที่แปลว่ายอมแพ้ defeat กลายเป็นคำนามแปลว่าความพ่ายแพ้ค่ะ ตรงกับคำว่า failure และ conquest ตรงข้ามกับคำว่า victory กับ triumph ค่ะ ที่แปลว่าชัยชนะ เสร็จเนาะ ผ่านนะคะ ผ่านนะ impact แปลว่าอะไรคะ มีผลต่อหรือผลกระทบอะค่ะ impact แปลว่ามีผลกระทบต่อ อะไรก็ว่าไป โอเคปะ nourish แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเลี้ยงดู แปลว่าบำรุงค่ะ worship แปลว่าสักการะบูชา ขอแตกคำศัพท์ที่ตัวโจทย์เลยนะคะ resident แปลว่าอะไรคะ ผู้อยู่อาศัยค่ะ เท่ากับคำว่า dweller inhabitant ก็คือผู้อยู่อาศัย มาจาก reside อ่ะ เป็น verb แปลว่าอาศัยอยู่ เท่ากับคำว่า dwell เท่ากับ inhabit อันนี้เป็น verb แปลว่าอาศัยอยู่ Impact ค่ะ เป็น verb แปลว่ามีผลกระทบต่อ nourish แปลว่าเลี้ยงดู แปลว่าบำรุง worship แปลว่าสักการะบูชาค่ะ resident เท่ากับคำว่า dweller และ inhabitant แปลว่าผู้อยู่อาศัย มาจาก verb คือ reside dwell inhabit เป็น verb แปลว่าอาศัยอยู่ เสร็จเนาะพี่ผ่านนะ Bath ในที่นี้นะคะ B A T H E เหมือนกับ B A T H เลยค่ะ แปลว่าอาบน้ำ bath ในที่นี้เหมือนกับ bath ตัวนี้ แปลว่าอาบน้ำในที่นี้ก็คือแบบอาบน้ำพระ สรงน้ำพระอย่างนั้นนะคะ ตรงนี้คือพระพุทธสิหิงค์นะ อ่านออกใช่ป่ะคะ ตรงนี้คือพระพุทธสิหิงค์ก็คือสรงน้ำพระอาบน้ำพระนั่นเอง ในที่นี้ใช้เป็นความหมายว่าสรงน้ำพระ revere แปลว่าอะไรคะ revere เฉยๆ แปลว่าเคารพนับถือบูชาอย่างเงี้ยค่ะ revere ก็คือที่เคารพนับถือ auspicious แปลว่าอะไรคะ ที่เป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ auspicious แปลว่าที่เป็นฤกษ์ดี เป็นมงคลเงี้ยค่ะ อือฮึ bath นะคะ เท่ากับคำว่า bath แปลว่าอาบน้ำ ในที่นี้หมายถึงสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์นั่นเอง revere แปลว่าเคารพนับถือบูชาค่ะ auspicious แปลว่าที่เป็นฤกษ์งามยามดีที่มงคลค่ะ ตอบข้อไหนเอ่ย พี่ให้เวลาคิดหนึ่งนาทีนะ ตอบข้อไหนคะ หนึ่งนาทีแล้ว เขาบอกว่าผู้อยู่อาศัยในเมืองค่ะ หลายมากมายเลย เขาเป็นไงคะ พาครอบครัวออกมา เพื่อที่จะทำอะไรคะ เราก็สรงน้ำพระพุทธสิหิงค์ น้องคิดว่าเพื่อที่จะเอาชนะเลยไหมคะ เอาชนะพระพุทธสิหิงค์ เอาชนะอะไร ดูติงตองนะคะ อันนี้ดูความหมายแบบไม่เข้าพวก เพื่อที่จะออกมาเลี้ยงดูบำรุงไหมคะ ก็ไม่ใช่ เลี้ยงดูบำรุงอะไร เพื่อที่จะออกมามีผลกระทบไหมคะ ไม่ใช่น้องข้อนี้จริงๆพอแปลออกมาแล้วมันง่ายมากถูกปะเออ ก็เหลือข้อเดียวบูชาค่ะน้องคะ เป็นข้อเดียวที่เข้ากับเรื่องตรงนี้ถูกปะก็คือเขาบอกว่าผู้อยู่อาศัยในเมืองมากมายค่ะ พาครอบครัวออกมาเพื่อที่จะบูชาแล้วก็สรงน้ำพระพุทธสิหิงค์ที่เป็นที่เคารพนับถือค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับขึ้นปีใหม่นี้ก่อนที่จะไปบูชาที่อื่นๆ ไปเยี่ยมเยียนที่อื่นๆนั่นเองทันปะคะ อันนี้จะเป็นความหมายเดียวที่ make sense นะ ก็คือเขาต้องบูชาเหมือนกับพาครอบครัวมาเพื่อที่จะไปไหว้ไปบูชา แล้วก็ไปสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ ทันปะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อหนึ่งร้อยจึงตอบข้อ D dog นั่นเองค่ะ ทันไหมเอ่ย ทันเนาะ โอเคนะคะ ก็มา หมดแล้วในที่สุดจบแล้วหนึ่งร้อยข้อนะคะ